ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอะไรเบเดอร์นะครับผม วันนี้ก็จะมีเบเบดตัวสุดพิเศษตัวหนึ่งนะครับผมที่ มีขายตอนนี้ก็คืองานในงาน จี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ซึ่งงาน จี หนึ่ง ผมเห็นว่าเหมือนน่าจะจบไปแล้ว แต่ผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาในครอบครองนะครับผม เป็นตัวทุกเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับผม นั่นก็คือ ทะแดน นี่ครับผม นั่นก็คือ CobalDragoon สีดำนะครับผมนี่ CobalDragoon สีดำแบบเท่นะครับผม นี่นะฮะ โอ้เป็นสีพิเศษที่มีขายในงานนะฮะ นี่ limited ผมได้มาในครอบครองแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน เป็นเบหมุนซ้ายตัวแรกที่ผมได้มาเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะเอาเป็น CobalDragoon สีปกติ แต่ว่าเห็นว่าตัวนี้มันมีขายในงานช่วงนี้ แล้วราคามันไม่แรง ผมก็เลยเอามานะครับผม อ่าเดี๋ยวเราดูจากตัวเบสนี่นะฮะ เบส CobalDragoon หมุนซ้าย สีดำแดงนะครับก็ไทยก็ นี่ แล้วก็ ratchet เป็นสองหกศูนย์นะครับผม ก็ไม่ค่อยน่าจะได้ใช้เท่าไหร่นะสองหกศูนย์เนี่ย แล้วก็นี่บิด บิดซีครับไซโคนนะครับผมเป็นสีจับคู่สีดำแดงได้สวยมากๆนะครับผมแล้วก็ ที่ชุดหมุนซ้ายนี่ที่ชุดหมุนซ้าย ตัวนี้เป็นล็อตปียี่สิบสี่ ใช่เป็นล็อตปียี่สิบสี่โอเค แต่เราแกะดูข้างในกันดีกว่า ขอดูเชยขอเชยชมความหล่อของตัวจริงหน่อยสิ ว่าตัวจริงจะหล่อขนาดไหน ตัวนี้โค้ดอยู่ไหนโอเค โอเคอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นคู่มือโอ้ โห ดูตัวจริงดีโอ้ ตัวจริงโคตรสวย คุ้มกับราคาที่เสียไป อ่าพี่ๆน้องๆคนไหนที่ได้ไปงาน จี หนึ่ง แล้วได้ไปสอยเจ้า CobalDragoon ตัวนี้หรือตัวอื่นมาก็มาบอกราคาก็ได้นะครับว่า แต่ละคนได้ตัวนี้ไปเท่าไหร่นะครับผม นี่ที่ชุดแบบที่ชุดแบบฉบับหมุนซ้าย สีดำแดงโคตรเท่ ยังไงก็ต้องแกะนะครับ คู่มือไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวเรามาดู นี่ฮะ เบส ratchet แล้วก็ปิด โอเคเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกัน โอเค นี่ โอ้ CobalDragoon หมุนซ้าย เวลามันหมุนมันจะแบบ นี่อ่ะโคตรเท่ นี่ฮะ ข้างหลัง เป็นน็อตหมดแล้วของแท้แน่นอนนะครับผม ดี ยี่สิบห้า อืมพูดนั้นแต่น้ำหนักผมว่าน้ำหนักมันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แล้วก็นี่ฮะ ratchet ratchet นี่ตรงแถบดำๆจะมีความเป็นระยิบระยับประกายมุกหน่อยๆนะเนี่ย อืม แล้วก็ชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือเจ้านี้นะครับผม บิดไซโคน บิดของตัวหมุนซ้าย โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาชั่งน้ำหนักของแต่ละชิ้นกันดูดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากตัวเบสก่อนเลย เบสผมได้มาน้ำหนัก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับผม โอ้ถือว่าดีโอ อ่ะ ต่อไปส่วนตัว ratchet หกจุดหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายตัวบิด สองจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วมาเอาทั้งสามชิ้นมาประกอบร่างรวมกัน อืมฮึชึบ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ มา อ่า เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูดีกว่า ปึ๊บ เท่าไหร่ สี่สิบหกจุดหก นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองดูกับ combo combo อีกอันหนึ่งว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อน น่าจะเป็น combo เขาเรียกว่าอะไรอะ combo แบบว่าในหลายๆคนที่ทุกคนต้อง ต้องใช้ก็คือนี่ฮะ บิท อี Elevate นะครับผม แล้วก็ นี่ฮะ ห้าหกศูนย์ ให้เราลอง ห้าหกศูนย์ กันน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก หกจุดหก นะครับผม แล้วบิท Elevate ล่ะ บิท Elevate สามจุดสาม จุดจุดจุดอ้าว สักครู่นะครับผม ทำไมผมใส่ ratchet ไม่ได้ อ๋อผมลืมบิดกัดนี่ ปึ๊บ โอเค นี่ คอมโบนี้นะครับผม CobalDragoon ห้าหกศูนย์ อี โอ้ดูดี ดูความดำของราเชต กลมกลืนกลมกลืน อ่าลองวางทับน้ำหนักปุ๊บ สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับผมถ้า น้ำหนักน่าจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะสำหรับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเจ้านี้เจ้า อ่าเจ้านี้เสียบเจ้านี้ไปเลย น้ำหนักเพิ่มมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม นะครับ โอเค อ่านั้นก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า นะครับผม ไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม see you.